ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันจันทร์ค่ะ ประจำวันอังคารที่ 1 ธันวาคมนะคะ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นเดือนธันวาคมด้วยดีค่ะ ปัญหาต่างๆที่เคยนะคะค้างๆคาใจ ปัญหาต่างๆที่อาจจะหาคำตอบไม่ได้ คุณจะได้รับความช่วยเหลือนะคะ จากคนรอบตัวคนข้างกายที่อายุมากกว่าคุณนั่นเองนะคะ และสำหรับในเรื่องของการเงินนะคะ จะมีโอกาสนะคะได้โชคนะคะ หรือได้เงินจากทางไกล และที่สำคัญนะคะหนี้สินเก่าๆที่คนอื่นหยิบยืมไป ก็จะนะคะได้คืนดังนั้นผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ ในเรื่องของการเงินเต็มกระเป๋าเป็นพิเศษค่ะ แต่ในเรื่องของความรักนี่สิคะมีความเครียดเกิดขึ้นค่ะ มีความเครียดแบบไร้เหตุผลนะคะ มีความเข้าใจผิดที่เกิดขึ้นโดยนะคะคำพูดของคนอื่น หรือสิ่งที่คุณนั้นยังไม่ได้มองเห็นด้วยตานั่นเองค่ะ ต่อมานะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันอังคารค่ะ ประจำวันอังคารที่ 1 ธันวาคมนะคะ สุขภาพของคุณนั้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับพวกช่องท้องระบบขับถ่ายนะ ผู้ที่เกิดวันอังคารต้องระวังให้ดีนะคะ การงานจะมีการล่าช้าค่ะ และที่สำคัญนะคะ ในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ถ้าเข้าไปคุยกับเขานะคะ ในวันอังคารที่ 1 ธันวาคม อาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดี ยกเว้นคุณมีธุระด่วนจริงๆ มีงานด่วนหรือมีสิ่งจำเป็นที่จะต้องคุยกันจริงๆแต่ถ้าสมมุติว่ายังไม่มีอะไรที่นะคะเป็นสิ่งจำเป็นขอให้เลี่ยงวันอังคารที่ 1 ธันวาคมไปจะดีกว่าค่ะ ในเรื่องของการเงินนะคะมีโอกาสที่จะเสียเงินนะคะเพราะคนที่อายุมากกว่า อย่างเช่นสุขภาพของคนรักนะคะของครอบครัวของคุณที่อายุมากกว่านั่นเองค่ะ และสำหรับในเรื่องของความรักนะคะถึงแม้ว่าคุณนั้นจะปรับตัวถึงแม้ว่าคุณนั้นจะถอยนะคะแต่ช่วงนี้นะคะโดยเฉพาะวันอังคารที่ 1 ธันวาคมความรักนั้นอาจจะไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่อาจารย์แนะนะคะให้ผู้ที่เกิดวันอังคารตื่นเช้ามาในเช้าวันอังคารที่ 1 ธันวาคมหรือช่วงเวลาระหว่างวันก็ได้นะคะสวดคาถานะคะชินบัญชรจะช่วยได้ค่ะ ต่อมานะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพุธนะคะประจำวันอังคารที่ 1 ธันวาคมนะคะไม่ค่อยมีอะไรน่าเป็นห่วงแต่จะมีความวุ่นวายเล็กๆน้อยๆนะคะเกี่ยวข้องกับภาระหน้าที่ที่ทำนะคะการถูกเอาเปรียบในที่ทำงานหรือการถูกเอาเปรียบเปรียบเทียบนะคะด้วยคำพูดเกิดขึ้นนะคะกับผู้ที่เกิดในวันพุธแต่ในเรื่องของการเงินนะคะถึงแม้ว่าจะมีรายจ่ายเยอะนะคะในวันอังคารที่ 1 ธันวาคมแต่ผู้ที่เกิดในวันพุธนั้นยังสามารถนะคะหารายรับเข้ามากบรายจ่ายยังผ่านไปได้ด้วยดีค่ะความรักนั้นนะคะมีโอกาสที่จะได้พบเจอคนที่มีศีลเสมอกันค่ะลองหาโอกาสนะคะไปสวดมนต์ไปทำบุญนะคะ ตามสถานที่ต่างๆดูนะคะไม่แน่นะคะคุณอาจจะได้เจอคู่แท้ที่นั่นค่ะต่อมานะคะดวงชะตาผู้ที่เกิดในวันพฤหัสประจำวันอังคารที่1ธันวาคมนะคะต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะคะในเรื่องของนะคะความผิดพลาดในเรื่องของการงานการสื่อสารที่ขัดข้องนะคะอาจจะทำให้ผู้ที่เกิดวันพฤหัสนั้นถูกเข้าใจผิดได้ค่ะหรืออาจจะทำให้การงานของคุณนั้นล่าช้าแต่ในเรื่องของการเงินเริ่มไหลลื่นคล่องตัวค่ะถือว่าเป็นวันเริ่มต้นของเดือนนะคะที่มีข่าวดีพอสมควรนะคะหลังจากที่เราเคลียร์นะคะปัญหาเก่าๆในเดือนที่แล้วจบไปแล้วนะเริ่มต้นเดือนธันวาเดือนใหม่เชื่อว่าผู้ที่เกิดวันพฤหัสนั้นการเงินดีขึ้นค่ะแต่ในเรื่องของความรักนี่สิคะยิ่งใกล้เทศกาลแห่งความสุขนะคะใกล้ปีใหม่เนี่ยดูเหมือนความรักแห้งเหี่ยวเหลือเกินหรืออาจจะมีปัญหาทะเลาะกันด้วยเรื่องเดิมๆนั่นเองค่ะต่อมาดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันศุกร์นะคะประจำวันอังคารที่1ธันวาคมนะคะ ในเรื่องของการงานค่ะหากเกี่ยวข้องกับงานราชการงานที่เกี่ยวข้องกับตัวเลขนะคะงานนะคะที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีอะไรต่างๆนั้นนะคะผ่านไปได้ด้วยดีเพียงแต่ผู้ที่เกิดวันศุกร์นั้นต้องมีความละเอียดสักนิดหนึ่งหากขาดความละเอียดอาจจะโดนตำหนิติเตียนได้การเงินก็เช่นเดียวกันนะคะต้องมีความละเอียดนะคะในการที่จะซื้อของแล้วนับตรวจนับเงินทอนให้ดีหรือนะคะเอาเวลาที่ไปกดเงินไปรูดบัตรเครดิตอย่าลืมเอาบัตรกลับมาด้วยนะคะมิฉะนั้นอาจจะมีปัญหาให้คุณนั้นปวดหัวใจได้นะคะและสำหรับในเรื่องของความรักนะคะหากคุณยังไม่ชัดเจนไม่มั่นใจอะไรกับใครในวันอังคารที่1ธันวาคมเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้เปิดใจคุยกันค่ะต่อมานะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันเสาร์ประจำวันอังคารที่1ธันวาคมนะคะค่อนข้างนะคะที่จะสบายๆค่ะเป็นจังหวะดีในการเซ็นเอกสารในการเซ็นสัญญานะหรือนะคะมีการต่อสัญญาเริ่มงานใหม่นะคะถือว่าเป็นวันดีๆของผู้ที่เกิดในวันเสาร์นะแต่ในเรื่องของการเงินนี่สินะคะยิ่งประหยัดเท่าไหร่ผู้ที่เกิดวันเสาร์ดูเหมือนว่าจะ หยุดไม่อยู่นะคะมีรายจ่ายเข้ามาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะรายจ่ายที่เกี่ยวกับพวกของแต่งตัวนะคะของกินนะคะหรือเป็นอุปกรณ์อำนวยความสะดวกหลากหลายนั่นเองนะคะความรักก็เช่นเดียวกันนะคะจะมีจังหวะที่ดีโดยเฉพาะนะคะมีโอกาสสำหรับคนโสดอาจจะได้พบรักกับคนที่อายุน้อยกว่าค่ะต่อมานะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะประจำวันอังคารที่1ธันวาคมนะคะในเรื่องของการงานเนี่ย ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไหร่เพียงแต่ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้นจะต้องนะคะระมัดระวังสักนิดนึงเกี่ยวกับในเรื่องของเวลานะก็จะต้องรักษาเวลานิดนึงอาจจะมีการคับขันนะคะด้วยอะไรบางอย่างนะอาจจะมีรถติดอุบัติเหตุหรือเกิดความล่าช้าที่มันเกิดความไม่แน่นอนอาจจะทำให้การงานของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในวันอังคารที่1ธันวาคมติดขัดได้ค่ะและสำหรับในเรื่องของการเงินและความรักนะคะยังได้เรื่อยๆค่ะเงินของคุณนั้นยังไหลมาเทมาและคนรักก็ยังเป็นกำลังใจที่ดีให้ค่ะ